เราโหวตกันไปเรียบร้อยแล้วว่าเราจะเล่น rank ใหญ่เป็นเกมแรกนะคะ มา rank ใหญ่นะเดี๋ยวเฟบขอเอานกไปให้นะคะ เตรียมตัวเขาเรียกทีมมานะ เพื่อนๆอ่ะเอา skill สัตว์เลี้ยงตัวไหนก็ได้ที่เพื่อนๆชอบนะคะ มาเล่นด้วยกับเฟมได้เลยนะ เตรียมตัวนะคะทุกคน สี่หกสามเก้าห้าเจ็ดเก้า ค่ะ สี่หกสามเก้าห้าเจ็ดเก้า ไอเต้า ไอเต้ามารุดไอไอเต้ามุกไปแล้วเหรอ ไอเต้าอะไรนะที่ส่งดาวให้เขาอะเต็มแล้วไป เขายังไม่ได้ยิ้มหวานให้เลย ตอนนี้ยอดไลค์สามร้อยห้าสิบครับ ขอห้าร้อยไลค์ก่อนเลยนะทุกคนเรารอหัวใจให้หน่อยนะคะ ว่าไงครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ไอ้เต้ามารุดไอ้เต้าอะไรนะอีกคนหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้อะเขาจะงอนไหมนี่ ไป ชาร์จแบตก่อน รับ add ผมหน่อยเฟรมจะรับ add เฉพาะผู้สนับสนุนนะคะเรากด sub มาเลยเดี๋ยวเฟรม add ไป ทีมเต็มรอรอข้างหน้าค่ะ มันไม่นานหรอกเฟรมเล่นแป๊บเดียวเพราะเฟรมตายเร็ว
เฟรมชอบตายเลย
รอบนี้เราจะไม่ตายเร็วใช่ไหม ไม่ ทุกคนดูนะทุกคนดูนะเฟรมจะไป act เฟรมจะไป act นี่เฟรมถือ เอ ดับเบิลยู แอล ตัวใหม่ เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เอ็ม ตัวใหม่นะคะ ที่มีชื่อว่า Metal Wing แล้วเฟรมก็จะเต้นท่านี้ Leap of Fail นี่ โชว์ตัว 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 นี่ ถามว่ามีใครสนใจไหม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มีผู้สาวมายืนอยู่คนหนึ่ง L เอ ดับเบิลยู แอล มันพูดผิดอ่ะ เอ ดับเบิลยู แอล เยี่ยม สวัสดีครับ ไอ้เต้าสุดารัตน์มีเพลงไหนอีกไหมอ่ะสิบเจ็ดนาที
เอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ที่ผ่านมา
เอ ดับเบิลยู แอล ก็คือปืนใหม่
ไม่ใช่ไม่ได้พูด มันเป็นเอฟเฟกต์โทษเอฟเฟกต์ตลอด สวัสดีครับมาใหม่สวัสดีด้วยนะครับ ดีครับ สวัสดีครับตะปอน ขอบคุณห้าสิบดวงจากต้นนนท์เดี๋ยวเฟรมย้ายดาวด้วย ขอบคุณดาวจากต้นนนท์นะคะเดี๋ยวเฟรมย้ายดาวให้อุ้ยคนโคตรเยอะเลยต้นนนท์เดี๋ยวแป๊บนึงไปช่วยเพื่อนก่อนอันดับแรก ตายแน่เลยอ่ะ มันมีตัวโคบด้วยอ่ะ อู้เฟมโดนแฟดฟีด โอ้โห ไม่น่าเลย ใครมันมาโยนแฟดฟีดใส่เฟม กาเซียขับรถสบายเลย ที่ที่ฉัน สวัสดีทุกคนนะคะมาเล่นกันมาเล่นกัน แต้มเฟรมก็ไม่ได้สูงมากหรอก เดี๋ยวจะเอา เอ็ม หกสิบ เนี่ยแหละ <coughs> อยากเล่นด้วยเหรอคะ อยากเล่นด้วยจริงๆต้องกด sub นะถึงจะเชิญไปอ่ะ แต่ว่าเห็นเราส่งดาวมาให้เดี๋ยวเชิญไปเดี๋ยวเชิญไป ขอบคุณสำหรับดาวด้วยค่ะ ทุกคนทุกคนเดี๋ยวจะเอาอันนี้ให้ดู หนึ่งหนึ่งหนึ่ง วู้ วู้ แล้วก็ตาย ดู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 เอฟเฟกต์ที่กระเป๋านะคะ เวลาที่เราแบบ ที่เราอยู่นิ่งเหรอ หรือว่ามันใช้ได้ในแค่ สี่ วี สี่ อย่างเดียวอะที่เฟรมเห็น ชุดโคตรเท่ทุกคนดู เหมือนแบบใส่สบงทรงพลัง ถ้าเต้นชอบมากนะคะนี่ จมไปเลย เอดักก็เลิศมากนะบอกเลย ขอแก้มใสๆให้ผมได้ไหม ใสๆแก้มอยู่ใสได้ได้ได้ อยากได้อะแต่ว่าไม่มีตังค์แล้ว ไม่รู้จะเข้ามาเป็นกิจกรรมไหนอะอาจจะเป็น แต่คิดว่าถ้าเป็น Assassin แบบที่มันเป็นแบบ Legendary เป็นอะไรนะ เป็นตำนานอะไม่น่าจะฟรีนะ ห้าร้อยไลค์เดี๋ยวเราสร้างห้องกันนะคะทุกคนรวบรวมหัวใจมาเลย ไปด้วยก็ไม่ได้ดูสิ ไปด้วยก็ไม่ได้ดูสิ <laughs> อย่ามาซ้อนสามนะ อย่ามาซ้อนสามนะเอม
พาไก่ไปดีกว่า
รอบนี้เขาไม่ทันงั้นรอรอบหน้านะคะ ผมคือโนหนึ่งจริงหรือเปล่าเนี่ย เฟรมอยากได้โนหนึ่งมาแบกจัง เอาเก็บเหรียญเก็บเหรียญโน่ตัวโน่ แลกไอซ์วอลได้ไหมอะเฟรมไม่มีไอซ์วอลเราขอไปดูก่อนชึบ ได้แลกได้ทุกคน นี่แน่ สิบเจ็ดนาที พี่ชื่ออะไรครับ ชื่อเฟรมครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกันนะครับ อยากเล่นด้วยเข้าเลขทีมมานะ ปกติ skill สี่วีสี่อ่ะพวกเราใช้อะไรเหรอ สวัสดีไอ้เต้าซีวินด้วยนะครับ เห็นนะเห็นนะว่าเออโปรไฟล์รูปเป็นรูปอะไร ซ้อนหลังเฟรมได้ไหมได้สิคะ ซ้อนหลังเฟรมได้ไม่ได้ ยอมคนเดียว เกมนี้ยอมแดงแป๊ด มีใครรอเล่นปะเนี่ย มีใครรอเล่นปะเนี่ย เขายืนทำอะไรอ่ะ เหมือนมันเขาหลุดเลยอ่ะ อยากเล่นด้วยจังเลยครับเข้าเลขทีมมานะครับ มาใหม่ครับ สวัสดีธันวาด้วยนะครับ มาใหม่จริงนะเปล่า มาใหม่แต่ผู้ติดตามครบเดือนเลยเว้ย แปลว่าติดตามไว้แต่ยังไม่ค่อยได้มาใช่ไหมคะ ทักทายครับ ทักทายครับ ยินดีต้อนรับ อาจจะหลุดก็ได้นะ เออเป็นเห็นเขายืนนิ่งเลยเมื่อกี้อะ แบบยืนนิ่งแล้วก็ใส่ชุดสีขาวๆ แต่ไม่มีใครหล่อเท่เท่าเฟรมแล้ว นี่ดู ไม่มีแล้วในโลกนี้นะคะ ณ ตอนนี้นะไม่มี เดี๋ยวอีกสองสามวันของเข้าก็ไม่หล่อแล้ว เอาเลยเอมเอาเลย เฮ้ยเฟรมอยากได้อันนี้อ่ะ ขอเพลงหน่อยสิครับทุกคนขอเพลงหน่อยนะ ใครมีเพลงอะไรมาให้ฟังบ้างอะ อยากไปเซิร์ฟเฟม ขอบคุณดาวห้าสิบดวงจากนนท์นะคะ นนท์เสเพล เฮ้ย
พี่เฟรมมันเจ็บมากเลยเจอไปแล้วนะ
ได้ครับ
น่ารักคราบ
ขอบคุณดาวด้วยนะครับ น่ารักขอบคุณค่ะ มันไปไม่ได้อ่ะเอม ได้ได้ไปได้ มีเหรียญมีเหรียญเดี๋ยวแป๊บนึง มีเหรียญห้าร้อยแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปชุบให้ คือทุกคนตายหมดแล้ว โอเค very good
บัวลอย
เอ้า เฟรมพลาดตรงไหนบอกก่อน ช่วยอธิบายที เมื่อกี้เฟรมพลาดตรงไหน แล้วเขาเจ็บด้วยนะ เขาเจ็บด้วยนะ คนนี้เขาก็เกือบตายเหมือนกันนะ เอาจริง แล้วเฟรมอุตส่าห์ถือเหรียญมาตั้งร้อยอีตั้งห้าร้อย เกมแรกของวันเฟรมลบห้า โอเคต่อเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เฟรมใส่ชุดเอ่อ เอส โอ Auditore เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่านักฆ่าเลือดสีขาวเนอะเอ้ยนักนักฆ่าชุดขาวนะ เดี๋ยวเฟรมจะไปเปลี่ยนเป็นชุด อืม ชุดผู้ชายดีกว่า ไม่ไม่ไม่ชุดผู้หญิงดีกว่า Dark Kid Slayer ดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวละคร ตัวนี้นะคะนี่ Dark Kid Slayer มาเล่นกับเพื่อนๆนะคะ เตรียมตัวเข้าเรียกห้องมานะทุกคน ขอบคุณครับ จุบุ มา